ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดกำแพงเพชรและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นี่คือสวนมะนาวที่นี่ครับทำมะนาวกว่า หนึ่งพันหกร้อย ต้นมันออกลูกอย่างนี้เลยนี่แล้วออกลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกเล็กนะลูกใหญ่แล้วดกด้วย ดกแค่ไหนดกจนแบบว่า ลูกเนี่ยมันดึงต้นจนแบบว่าตกลงมาข้างล่างเพราะมันรับน้ำหนักของลูกไม่ไหวจะดีจริง ดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังจากปากของคนที่ใช้กันครับ
เหลี่ยมเพชรเพลีหนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งบ้านของเรือหมู่สิบเอ็ดตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ใช้ช้างสยามไปกี่รอบครับ
อันนี้สามอันนู้นสอง
เหรอตรงนู้นตรงนู้นโอ้ตรงนู้นก็ลูกเยอะนะปุ๋ยอะเป็นไงบ้างปุ๋ยเป็นไงบ้าง
ครับ ได้สี่ครั้ง ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ใส่เลยเหรอ
ยังไม่ได้ใส่สักเม็ดเลยยังไม่มีเลยปุ๋ย
แล้ว ไอ้ตอนก่อนหน้าที่ไม่ใช้กับหลังใช้เนี่ยมันต่างกันเยอะไหม
มันเรื่องครับนะเนี่ยผมจะรู้บอกเขาบ้านผมจะดันทิ้ง
อ๋อ
บอกดันทิ้งไปเถอะอย่าเอาเลย
ตอนแรกมันไม่เป็นอย่างนี้
มันมันเหลืองใบมันร่วง
เหมือนเหลืองเลยเตรียมเอาออกหมดละ
ออกจะเอาออกคราวนี้ก็เอ๊ะไปดูต้นมันมันไม่เขียวอย่างนี้แปลก
เออ หลังจากที่ฉีดใช่ไหม
ครับไปฉีดครั้งแรกที่มันโผล่เลย
อ๋อ
ใบอ่อนโผล่ครั้งที่สองเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
จากเหลืองนี่มันออกลูกเลยนะ
เต็มเลย
ใช่ตอนนี้คือมันออกลูกเต็มต้นเลย
ออกแล้วไอ้ฝั่งนู้นก็สองครั้งอันนี้ก็สองครั้งแต่นี่สาม
อันนี้ลูกใหญ่แบบโห
โอ้โหนี่เยอะอันนี้เยอะมากแล้วมันไม่มีอะไรกวนมันแบบนะเนี่ยยอดมันไหนมาสุดเลย
อ้าว แมลงเป็นไงมั่ง
นั่นน่ะมันมีที่ไหนแล้วนะ สุดยอดเลยนะ
ไม่มีแมลงไม่มีตั๊กแตนไม่มีหนอนไม่มีอะไรมากัดยอด
ไม่มีครับไม่มีเลยคำนั้นไม่มีอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ผมใช้ไม่ได้ผมฉีดไม่ได้หรอก ผมฉีดไม่ได้ผมแพ้ยามานานแล้ว
ใช้อะไรบ้าง
ไม่มีทำบ้านไม่มีได้สักอย่าง
ใช้อะไรบ้างก่อน
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยไม่เคยไม่เคยอะไรใส่ขายสักอย่าง
เดี๋ยวจะบอกว่าใช้ช้างสยามตัวเดียวเลยนะ
เนี่ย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 วางอยู่เนี่ย
สามเนี่ยช้างทองช้างนางช้างสามไอ
มาแล้วสามตัวอยู่นู่นสามคนสามหมดเลยนู่นอย่างนี้หน่อยนึง
แล้วก็ใส่ใส่น้ำทีเดียวเลยฉีดแค่นั้นเลย
เฉียดเลยนู่นนั้นลานกลุ่มสามที่ผมเขามาดูกันอ่ะ
ครับ
เขาก็สั่งไปแล้วด้วย
อ๋อคือเขาไม่เห็น
เขาไม่เห็น
ไม่เห็นของเรา
เขาไม่เห็น
แล้วเขาถามไหมว่าเราใช้อะไรยังไงมันถึงขึ้นอะไรขนาดนี้
นั่นแหละเขาเขาถามกันสามตัวเนี่ยถ่ายปนไปเลย
อ่าใส่สามตัวเลยแล้วก็ใส่ในน้ำก็คนเลย
ครับ คนเลย
ว่าอย่างนั้น
คนเลย
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
ดีขึ้น บักกตอนยังไม่ได้ใช้มันเหลือง ก็ดีงาม ลูกเขียวไม่มีลาย ธรรมดาที่ยังไม่ได้ฉีดลูกมันจะลาย แล้วใบจะเหลือง แล้วบางบางลูกร่วงเอง ได้เก็บมาเขาก็ว่าทางท่าเขานู่นเขาบอกของลุงอ่ะเขียวดีกว่าเขาเลยล่ะก็บอกว่าใช้ช้างสยาม บอกกับเขาแนะนำให้เขาไป ทีนี้เขาบอกอยากจะได้มั่ง ก็เลยเอาเถอะ ดีนะ ตั้งแต่ใช้นี่มาก็ดีอ่ะ นับว่าดีเลยแหละ
มันออกลูกเยอะกว่าเมื่อก่อนไหมดกกว่าไหม
โอ้โห เนี่ยถามถามคนนั้นไปดูสิเนี่ยเขาไปดูมาแล้วนะ
เออ
เต็มเลยนะ
ไม่มันเยอะกว่าเมื่อก่อนก่อนที่ไม่ใช้ใช่ไหมซึ่งเมื่อก่อน
เยอะกว่า ไอไอเนี้ยมันมันฉีดธรรมดายาทุกชนิดฉีดยาจะดอกจะร่วงใช่ไหมดอกจะร่วงอันนี้มันไม่ร่วงอ่ะ
ครับ อ่า
มันขั้วมันเหนียวหักดิเป๊ะอะไรหัวขั้วน่ะไปหักดูได้ลูกมันอ่ะ
อ๋อ ขั้วมันเหนียวด้วย
ขั้วมันเหนียว ลูกสวยด้วยนะไม่ใช่ไม่สวยนะลูกเขียวปึกเลย
อ่าใหญ่ไหมลูกใหญ่ลูกใหญ่
ลูกสวยใหญ่
ได้น้ำหนักเนาะ
ลูกใหญ่
เก็บทีนึงได้เยอะไหม
เต็มเลย เยอะ
เดี๋ยวเก็บทีนึงเนี่ยเวลาเวลาเราเก็บถึงหน้าเก็บ
มันก็เป็นตันนะครับ
ได้หลายตัน
มันเยอะมันเก็บตันมันจะเก็บทีเดียวมันเก็บได้ตลอดระเบียบ
อ๋อมันเก็บได้ตลอด
ตลอด
มันประหยัดกว่าเมื่อก่อนไหม
อืมเยอะแยะเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ยาไม่แรงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
มันกลายเป็นว่าต้นทุนมันลดจริงเนาะ ไอ้พูดถึงลดต้นทุนนี่มันลดเยอะเลยนะ
โอ้โห สุด
ถ้าอย่างที่คุยเนี่ย
ไอ้นี่มันหายถ้าปุ๋ยอย่างเดียวมันก็หายสองหมื่นกว่าแล้ว
อ่า
หายไปแล้ว
หาย
ยาอีกยาอีกหกพันก็หายไปแล้ว
หาย หายไปอ่า
ผมไม่ฉีดแล้ว ผมไม่ฉีดแล้วยาผมก็ไม่ฉีดแล้วเนี่ยผมไม่ฉีดแล้ว
เออ ใช้ต่อไหมอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ดิ ใช่ดิ
<laughs>
คุยอยู่บนบ้านมันไม่ถึงใจ ลุงเรียมเลยพาคุณกิตติเดินลุยฝนที่กำลังตกปรอยๆบุกเข้าไปที่สวนมะนาวกันเลย เอาให้เห็นกันจะๆว่าที่คุยกันมา ใช้ช้างสยามแล้วลูกมันใหญ่ ยอดมันสวย ต้นมันแข็งแรงยังไงกันบ้างครับ
เนี่ย
ลูกมันออกเยอะแบบ
ลูกมันออกเยอะเยอะหมดนี่นี่นี่เห็นไหมใบมันหนาเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ อ่าเนี่ยเนี่ยเออเพราะเนี้ยใบมันหนา
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
แล้วดูนี่ดูแต่ละลูกนี่ดูนี่
ใบมันหนาเห็นไหม อ่า
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ
โอ้ใช่จะกิ่งสั้นเนี้ยมันจะทนไหวครับเนี่ยมันจะทนไหวใช่ไหม
อ่ะนี่ดูนี่
เนี่ยเนี่ยถ้ากิ่งสั้นมันจะทนไหวเนี่ย
เนี่ย ดูดิ
แล้วถ้ากิ่งยาวๆมันจะทนไม่ไหวหรอกครับ
เนี่ยออกมาออกมานี่เป็นพวงอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทนไม่ไหวอะหัก
แล้วยิ่งลูกมันใหญ่ด้วยนะ
ครับต้องเอาอะไรมา
น้ำหนักมัน
ต้องยกให้พวกนี้ช่วย
แล้วอย่างนี้มะนาวที่ดีเนี่ย ลูกมันต้องเขียว
เขียว
เกลี้ยงอย่างนี้นะ
แบบนี้เลยให้อย่างนี้เลยให้ได้อย่างนี้
นี่อันนี้คือมะนาวมะนาวมะนาวที่แบบว่ามะนาวที่มีคุณภาพที่ดี
ครับ
เนาะ
ผมชอบยอดของผมเห็นไหม
อานี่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 
สวยมาก่มากยอด สวยมากมาก
นี่นี่นี่
นี่งามแน่นอนนี่สวย
เนี่ย
อันนี้สวย
พี่เขาฉีดเองนะ
ฉีดเอง
ไม่ได้จ้างฉีดนะ
ทำเองเลยฉีดเองทำเองทุกอย่างเลย
อ่า แสดงว่า
ฉีดเอง
มันดีจริง มันดีจริง
โอ้สุดยอดเลย
มันดีจริง
ฝั่งนี้ว่าสุดยอดแล้ว เราตามไปดูฝั่งด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ที่ลุงเรียมแกบอกว่าต้นเหลืองใกล้จะตาย แต่กลับกลายฟื้นต้นสวย ออกลูกออกหลาน เอ้ย ออกรวงซะเต็มต้นไปหมดเลยล่ะครับ
อย่างเนี้ยเนี่ยจะตายจากนี่เลย
อ๋อตั้งแต่นี่เลย
เนี่ยนี่เลยนะหมดเลยเนี่ย
คือตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกอะ
ไอ้ที่เราที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันเหลืองหมดแล้วนะ
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
มันเหลืองคือมันมันไม่เขียวอย่างนี้จากต้นที่ตายจากต้นที่ตายนะ
หมดแล้ว อ่า
ฉีดไปสองรอบ
อันนี้รอบสองเนี่ย
ออกมาอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ดูลูกดินี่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 
เนี่ยเนี่ย มันจะตายแล้ววะ
นี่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 จากต้นที่ใบมันร่วงเนี่ยใบมันร่วงแล้วนะเหลืองหมดแล้วนะ
เนี่ยดูใบอ่อนสิเนี่ยดูสิเห็นไหมสวยไหม
จากต้นที่จะรื้อทิ้งอะนะ
เนี่ยเนี่ยสวยไหม
เนี่ยอ่าดูดิ
เนี่ยเดี๋ยวดูนี่นี่นี่อันนี้แห้งแล้ว อันนี้ต้นต้นกิ่งก้านแห้งหมดแล้วไอ้เนี้ย กิ่งก้านแห้งหมดแล้วมาดูนี่ เนี่ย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  เนี่ยกิ่งก้านแห้งหมดแล้วนะสี่ต้นเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ดูสิ ข้างเดียวนะ ผมจะทิ้งผมลองมาซ้ำสักลองฉีดดูสักข้างนึงมันเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะฉีดซ้ำซ้ำซ้อมสองเนี่ย
อ่ะ อ๋อ คือไอ้ไอ้เนี่ยที่เห็นเนี่ยมันไม่มีใบแล้วว่างั้นเถอะ
ไม่มี
เนี่ยมันมันจะเหลือแต่ก้านอย่างนั้นละ
มันจะกล้าแล้วหมดเลยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เหลือแต่ก้านแบบนี้
ครับ
ไอ้นี่มันเริ่มมันเริ่มขึ้น
มีแล้วนะ
ฉีดมันขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นแล้วอะ
โอ้มันยิ่งกว่าฟื้นต้นไม้อีกนะ
ขึ้นแล้วอะ โหเยอะแยะเลยครับ
แล้วมันได้ผลอีกนะ
มันมันคนละเรื่องเลย
ได้ลูกอีกอ่ะ
คนเรื่องเนี่ยหมดเลยสองชุด
มันไม่ใช่แค่มันไม่ตายนะ
ไม่ตายแล้ว
มันออกลูกอีก
ออกลูกออกลูกเลย
คือลูกพวกนี้มันไม่ใช่ลูกเล็กๆเลยนะ
เล็กยังไม่ได้กำหนดครับอย่างนี้ต้องไปครึ่งเดือน
เนี่ยนี่อีกครึ่งเดือนนะ
อีกครึ่งเดือน
มันจะต้องใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะธรรมดาเจ็ดลูกแปดลูกก็โลโลกว่าแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเจ็ดเป็นลูกโลเหรอ
เป็นโลสิครับ
อ่ะตีสักเจ็ดลูกหนึ่งโล
เจ็ดลูกหนึ่งโล
อุ้ยน้ำหนักมันดีมากเลยนะ
ดีไปไอ้เนี้ยฉีดดีมากเลยดีมากๆดูเอง
ดูเองดูเอง ดูเอง
เห็นเห็นเลย
ใช้ดีแบบเห็นๆอย่างนี้ มันก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าความคุ้มค่าที่การันตีว่าดีจริง พลิกโอกาส พลิกความคาดหมาย ไม่ว่ารายไหนรายนั้น เพราะที่สุดก็จะหยุดอยู่ที่ช้างสยามนี่แหละครับ